สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศวันนี้ก็ร้อนเช่นเคยครับผมครับร้อนเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ ก็อยู่ในช่วงสงกรานต์พอดีครับผมครับก็ขอให้ อ่าชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นเด้อครับผมทั้งใจและกายครับพี่น้องเนาะใจเย็นๆครับผมครับ กายก็เย็นใจก็เย็นครับผม นี่ก็ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับในงวดวันที่ สิบสอง เมษายน หกสิบเจ็ด เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับจังไดกะพิจารณาเบิ่งเอาครับผมนำเชียร์พารวยมานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับผมครับ คลิปนี้ครับพี่น้องครับมีเทิงเลขของเจ๊ปูเมืองอุบลครับผมเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะ ครับเจ๊ปูเมืองอุบลว่าหันกะกอดข้อกันครับผมเลขคนแปดกับเก้า ครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประกบเลขให้พร้อมครับผมเช่นเคยประกบกับเด่นเดินดีพร้อมกับ เทียบให้พี่น้องเบิ้งก็คือพ่อไพบูลย์นะครับผม ให้พี่น้องเบิ้งเป็นน้ำกันพร้อมเลขพ่อไพบูลย์เลข ติดบนล่างเลยครับผมถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะก็เลย ตักใจให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งไปน้ำกันกับเลขเจปูครับผมเทียบไปน้ำกันเบิ้ง ครับ เอาแล้วก็มีอาจารย์เพิ่นมาใหม่เด้อครับผม อาจารย์เอครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอ ครับลองเบิ้งครับผม เพราะว่างวดว่หันอาจารย์มาใหม่เพิ่นก็มีคืออาจารย์เอกครับผม อาจารย์เอกกับเขาเด้อครับผมว่าหัน ครับนี่มีอาจารย์เอครับผม อาจารย์เอแล้วก็เซียนเดิมครับพี่น้องเนาะที่ให้แนวทางมาอ่าต่อเนื่องก็จะมีบ่ว่าจะเป็น อ่าแม่มะลิฉัตรครับผมครับแม่มะลิฉัตรครับผมอย่าเผลออย่าผลาดครับพี่น้องเนาะ ครับ ลองเบิ่งไปน้ำกันแนวทางงวดนี้ครับผมเอาคลิปร่วมเซียนในคลิปนี้ครับผม อ่าก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเจ๊ปูครับผม แล้วก็เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะครับรวมไปถึง อาจารย์เอครับผมแม่มะลิฉัตรครับ ครับจังใดกับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ลาวพัฒนาเจ๊ปูเมืองอุบลครับพี่น้องมังหันเข้าที่ แปดเก้าเด้อครับผมตัวเด่นของเพิ่นกอดข้อกันเลยครับพี่น้องเนาะ ครับแปดเก้าศูนย์ครับเข้าที่แปดกับเก้า งวดนี้ครับผม เด่นบนล่างแปดเก้าศูนย์ครับ ได้ตัวเดิมเด้อครับพี่น้องได้ตัวเดิมครับ แปดเก้าศูนย์ตัวเดิม เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็ คือยังว่าไว้ครับพี่น้องเนาะ เอาเด่นเดินดีกับเจปูครับผมประกบคู่กันเบิ่งครับผม ครับ ตั้งแต่นำเสนอมาช่วงหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะประมาณ สามสี่ งวดติด ครับเลขของเจปูและเด่นเดินดีประกบคู่กันมาตลอดเด้อครับผม ครับระยะหลังนี่ก็เริ่มจะมี อารุดอยู่ครับผมบางหันก็รุดไปเพราะว่าเด่นเดินดีเพิ่นรุดครับ เอาครับพี่น้อง เด่นบนล่างเจปูมีแปดเก้าศูนย์ เด่นบนล่างเด่นเดินดีมีสอง สาม สี่ครับ ไปเบิ่งชุดประกบเด้อครับผมบัดนี้ ครับ ชุดประกบ นี่แหละครับผมได้เก้าคู่ครับพี่น้องเนาะเป็นเลขเก้าคู่ครับ กลับด้วยครับผมบนล่าง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ครับผม ครับ เก้าคู่ครับพี่น้องลองเบิ่งครับ ครับเพื่อมาครับพี่น้องเนาะเพื่อ อ่าสูตรทั้งสองสำนักเพิ่นเดินดีกลับมาเดินดีครับผม ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งรุดก็ บ่ไปน้ำกันแหละครับพี่น้องเนาะเป็นธรรมดาครับผมขอให้เดินดีมากต่อเนื่องคือเก่าครับผมประกบคู่กันให้พี่น้องซี่ได้โชคได้ลาภเด้อครับผมนี่ครับ เจ๊ปูและเด่นเดินดีครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งที่ว่า เลขของเจ๊ปูเนี่ยครับผม ที่จะไป ประกบกับพอไพบูลย์ครับพี่น้องอันนี้เลขพอไพบูลย์เก่ามาเชียร์ลงไปแล้วเด้อครับผมครับ จุดนี้เพิ่นรุดยากครับพี่น้องเนาะติดบนล่างนี่ครับผม สามสี่ห้าหกนี่ครับ สามสี่ห้าหกถ้าประกบกับ แปดเก้าศูนย์นะครับ นี่ครับพี่น้องลองเบิ่ง แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นผลดีได้ครับพี่น้องเลขของพอไพบูลย์ เพราะว่าเพิ่นไปชนกันแล้ว ศูนย์กับเก้านี่ครับพี่น้อง ชนกันแล้วครับ เอา สองแผ่นนี้มีลุ้นครับผมถามาตามสูตรครับ เพราะว่าถ้าเลขพอไพบูลย์เพิ่นก็ยังเดินต่อเนื่องอยู่หมายถึงเลขติดบนล่างครับผม ครับ ถ้าเก้ากับศูนย์มาเด่นก็คือว่าเข่าเลยครับผมครับตามที่พอไพบูลย์ประกบนี่ครับมีสิทธิ์นะครับพี่น้อง เอานี่ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม ว่าหันเพิ่น กับเข่าเด้อครับผมเข่าคือกันครับ น่าจะเข้าที่แปดเก้าครับผม จุดนี้นะครับพี่น้องจุดนี้กับจุดนี้ครับ ต่อมาแม่มะลิฉัตรครับพี่น้องเนาะครับผมอย่าเผลอเด้อครับผมเลขแม่มะลิฉัตร วิ่งบนล่างสองกับหกครับผมสองกับหก เด่นบนล่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก ห้าครับ เน้นมีสอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก และหนึ่ง หกครับผมนี่คือตัวเน้นเด้อครับพี่น้อง ตัวรองมีศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ห้าและห้า หก ระวังเบิ้ลศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองและสาม สามครับ นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม แล้วก็เปิดตัวครับพี่น้องเนาะ ซี เอ็น เอ ปันโชคครับผม ซี เอ็น เอ ปันโชค สิบสองเมษายนหกสิบเจ็ดครับผม เด่นบนล่างหนึ่ง สอง สาม เด่นบนล่างหนึ่ง สอง สาม สองตัวบนล่างได้ครับผม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่ สาม สามและ สาม สี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับแนวทางตัวเลข ครับ นี่ครับผม ครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่ โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ สิบสอง เมษายน หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับรักษาสุขภาพร่างกายเด้อครับผมครับอากาศร้อนครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ